สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ประโยชน์ดีมีทุกวัน พื้นที่เล็กๆ ที่เราจะได้พูดคุยเรื่องราวใกล้ตัว ที่อาจทำให้คุณยิ้ม หัวเราะ หรือได้แรงบันดาลใจใหม่ๆ ในชีวิต วันนี้เราอยากจะพาทุกคนมาคุยเรื่องหนึ่งที่บอกเลยว่า Thailand Only เพราะนี่คือสิ่งที่ต่างชาติชอบใจ และเราคนไทยควรภูมิใจมากๆ ค่ะ อาหารสมุนไพรไทยไม่แพ้ชาติใดในโลก 1. สมุนไพรไทย ภูมิปัญญาที่กินได้ เวลาพูดถึงสมุนไพร หลายคนอาจจะนึกถึงยา หรือกลิ่นแรงๆ แต่จริงๆ แล้ว สมุนไพรไทยคือสิ่งที่อยู่ในทุกมื้ออาหารเราเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตะไคร้ ใบมะกรูด ข่า กระชาย กระเทียม หรือพริก ทั้งหมดนี้ไม่ได้แค่ทำให้อาหารอร่อยนะคะ แต่ยังช่วยบำรุงสุขภาพ แถมเป็นภูมิปัญญาที่ตกทอดมาหลายร้อยปี 2. เมนูขึ้นชื่อที่ต่างชาติหลงรัก เอาแค่ต้มยำกุ้งนี่ก็ชัดเลยค่ะ กลายเป็นสัญลักษณ์อาหารไทยไปแล้ว เพราะสมุนไพรอย่างตะไคร้ ข่า ใบมะกรูด ทำให้น้ำซุปมีกลิ่นหอม รสชาติจัดจ้าน และยังช่วยแก้ท้องอืด ขับลมได้ด้วย หรือแกงเขียวหวานที่ใช้โหระพา พริกขี้หนู และกะทิ มันคือการผสมผสานที่ลงตัวระหว่างรสชาติ ความหอม และคุณค่าทางยา พูดไปก็หิวแล้วเนอะ 3. สมุนไพร ยาอายุวัฒนะในชีวิตประจำวัน ถ้าเรามองลึกลงไป สมุนไพรไม่ได้อยู่แค่ในจานอาหารนะคะ แต่ยังเป็นส่วนหนึ่งของการดูแลสุขภาพ เช่น น้ำสมุนไพรอย่างเก๊กฮวย กระเจี๊ยบ หรือมะตูม ที่ช่วยดับกระหาย แถมมีสรรพคุณเพียบ สมุนไพรบางอย่างเช่น ขมิ้นชัน กินแล้วช่วยลดการอักเสบในร่างกาย หรือฟ้าทะลายโจรที่ช่วงโควิดกลายเป็นฮีโร่เลยค่ะ 4. ทำไมต่างชาติจึงชื่นชม นักท่องเที่ยวหลายคนบอกว่าอาหารไทยไม่เหมือนชาติไหน เพราะรสชาติซับซ้อนมาก ทั้งเผ็ด เค็ม หวาน เปรี้ยว ครบรสในจานเดียว ที่สำคัญคือ หอมสมุนไพร ที่ทำให้จำไม่ลืม บางคนบินกลับบ้าน ยังต้องหอบตะไคร้ ใบมะกรูดกลับไปทำกินเอง หรือถึงขั้นเปิดร้านอาหารไทยในต่างประเทศเลยทีเดียว 5. สมุนไพรไทย ซอฟต์พาวเวอร์ของชาติ ทุกวันนี้อาหารไทยเป็นหนึ่งในซอฟต์พาวเวอร์ที่ไปไกลทั่วโลกค่ะ ร้านต้มยำกุ้ง ผัดไทย ส้มตำ มีอยู่แทบทุกประเทศ นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของรสชาตินะคะ แต่คือการส่งต่อวัฒนธรรม และภูมิปัญญาไทยผ่านอาหาร แล้วเราล่ะ ควรทำยังไง เรื่องง่ายๆเลยค่ะ หันมามองอาหารบ้านเราใหม่ๆว่า มันมีดีมากกว่าที่คิด เวลาไปทานข้าวนอกบ้านหรือทำอาหารเอง ลองสังเกตดูสิคะ ว่าในจานมีสมุนไพรอะไรบ้าง แล้วมันช่วยเราเรื่องสุขภาพอย่างไรบ้าง บางทีสิ่งที่เรามองข้ามนี่แหละค่ะ ที่ต่างชาติเขาประทับใจและยกย่อง อาหารสมุนไพรไทย ไม่ใช่แค่อาหารค่ะ แต่มันคือภูมิปัญญา วัฒนธรรม และสุขภาพที่เรามีอยู่ในทุกวัน และที่สำคัญมันไม่แพ้ชาติใดในโลกจริงๆ ใครที่ฟังแล้วชอบ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และแชร์ให้เพื่อนๆ ได้มารู้จักคุณค่าของอาหารไทยไปด้วยกันนะคะ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้า วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ